ตอนนี้ แว็กน้ำยานะครับ หลังจากที่ประกอบเสร็จนะครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายและไม่ใช่เรื่องยากถ้าเราทำนะครับ กับ การรื้อแอร์ซ่อมแอร์ Hilux Vigo นะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่างเอ๋ทำได้นะครับ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆมา ซ่อมรถนะครับ Vigo Champ นะครับ อาการ คือแอร์ไม่เย็นนะครับเพื่อนๆเราจะพาเพื่อนๆมา รับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ วิธีการ อาจจะแกะตรงไหนนะครับ แต่เขาบอกว่าช่างเอ๋ได้แกะไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะสอนวิธี ว่าจะแกะตัวไหนบ้างนะครับ มีน็อตกี่ตัวกี่ตัวนะครับอ่านะครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือ แกะเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าแกะตรงไหนนะครับ อะไรเสียนะครับ ก็คือ จากการเช็คนะครับ ก็คืออาการของเขาก็คือเราเติมน้ำยานะครับ เติมน้ำยาแล้วประมาณ สองถึงสาม วัน แล้วก็น้ำยาในระบบก็แห้งไปนะครับซึ่งเราไล่ข้อต่อนะครับ บริเวณคอยล์ร้อนด้านหน้านะครับ คอยล์ร้อนด้านหน้านี่ ก็ ไม่มีรอยรั่วนะครับ พวกโอลิงอะไรต่างๆ ไม่มีรอยรั่วนะครับเพราะฉะนั้น อาการยอดฮิตของ Hilux Vigo นะครับ ก็คือคอยล์เย็นเนี่ย ใน ห้องโดยสารเนี่ยชอบรั่วนะครับตัวหนึ่งนะ ที่ช่างเอเปลี่ยนก็ประมาณ มีตั้งแต่หกร้อยจนถึงพันกว่าเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราเลือกยี่ห้อดีๆอย่างโฟร์โมล่าเนี่ยก็อยู่ที่เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ การแรกให้เราถอดนะครับน็อตเบอร์สิบนะครับ บริเวณ ที่ยึดกับคอยล์เย็นด้านในนะครับ ก็จะมีท่อฉีดและท่อดูดนะครับ มีสองท่อนะครับ เอฟ ซี อ่านี่ก็เป็น ท่อเส้นหนึ่งนะครับเนี่ย ตัวนี้ท่อหนึ่ง นะครับ มีสองมีสองท่อนี้นะครับ ถอดออกมาน็อตเบอร์สิบแล้วก็ดึงออกมานะครับแล้วจากนั้นเราก็รื้อคอนโซลนะครับ เอฟ ซี การรื้อคอนโซลนี้ก็ค่อยใจเย็นๆนะครับ เพราะว่าน็อตมีหลายตัวนะครับ มีหลายตัวมากนะครับ หรือบริเวณคอนโซลด้านบนนะครับ ก็จะมีน็อต ถอด หน้าปัดออกนะครับ ดึงสลักหน้าปัดออก นะครับ ดึงแล้วก็จะมี เพื่อนๆ เอฟ ซี ลองไล่ดูนะครับ จะจะมีน็อตหลายๆจุดนะครับ ลองก้มลองดูนะครับ คือโดยหลักๆเนี่ยช่างเอจะมาบอกว่า จุดสำคัญนะครับ ในการถอดก็คือคานหน้านะครับเนี่ย คานหน้านะครับ ก็จะมีน็อตอยู่นะครับ มีหนึ่งมีสองแล้วก็มีสาม สามตัวนะครับ แล้วก็จะมีคานตรงยึดพวงมาลัยนะครับ ก็จะมีอยู่นี่ครับหนึ่งตัวนะครับ สองตัว สามตัวสี่ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวคานยึด พวงมาลัยนะครับ ทำให้พวงมาลัยนี่หย่อนลงนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่น็อตเบอร์สิบสองนะครับเราปลดออกมานะครับ เพื่อให้ คานหน้านี่ เวลาเราดึงคอยล์เย็นออกนะครับ หม้อคอยล์เย็นออกนี่ก็จะดึงออกได้สะดวกนะครับถ้าเราไม่แกะตัวนี้ไม่สามารถดึงออกได้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตต่างๆนะครับ พวกสายไฟ ที่ยึดส่วนต่างๆนะครับให้เราดึงสลักออกนะครับ ตรงข้อต่อออกลอยให้หมดเลยนะครับปลดพันธนาการให้หมดเลยนะครับเนี่ย พวกสายไฟพวกแจ็คนะครับ ส่วนนี้ก็ ฝั่งทางนี้ก็จะมี น็อต อี ซี ยู นะครับน็อต อี ซี ยู สังเกตดูก็จะมี อี ซี ยู ตัวหนึ่งนะครับ น็อตเบอร์สิบนะครับ ปลดออกนะครับนี่ปลดออก ตัวนี้ช่างเอ๋ใส่ไว้เพื่อขับรถเข้ามาในโรงรถนะครับ อาจจะมีน็อตเบอร์สิบหนึ่งสองสาม สามตัวนะครับ แล้วก็จะมี น็อตนะครับเบอร์สิบสองนะครับ เอฟ ซี อ่าเป็นคานหน้านะครับ อ่า นะครับทีนี้คานหน้าก็จะอิสระนะครับพวกแจ็คพวกอะไรที่ต่อกับหม้อคอยล์เย็นเนี่ยครับให้เราปลดทั้งหมดเลยนะครับ เอฟ ซี ปลดทั้งหมดเลย นะครับ ไม่ให้ เกี่ยวข้องนะครับ กับคอยล์เย็นเลยนะครับให้เราคอยล์เย็นเนี่ยถอดออกได้นะครับหลังจากนั้นถ้าเราถอดคนเดียวนะครับเราใช้ไม้อะไรค้ำนะครับ ค้ำแล้วก็ยกตัวคานหน้าขึ้นนะครับเนี่ย คานขึ้นนะครับนี่คือตัวนี้จะเป็นสลักล็อก คอยล์เย็นนะครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งสองนะครับจะเป็นสลัก เรียงมายาวนี้นะครับหลังจากนั้นเราดึงออกมานะครับดึง เอาไม้เอาไม้ค้ำยกขึ้นนะครับ แล้วเราก็ดึงหม้อนะครับ หม้อคอยล์เย็นนะครับดึง กระดกลงมาข้างล่างแล้วก็เลื่อนมันด้านซ้ายนะครับแล้วก็ค่อยดึงออกนะครับแค่นี้นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับ เอฟ ซี คร่าวๆถ้าใครคิดจะทำเองนะครับ ก็ทำไม่ยากนะครับหรือใครมีความรู้งูงูปลานะครับ สำหรับซ่อมแอร์นี่ก็ถือว่า ทำได้เหมือนกันนะครับนี่ส่วนคอนโซลหน้าแล้วก็ถอดมาลักษณะอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะถอดมา อิสระหน่อยนะครับให้เขาดึงเวลาดึงคอยล์เย็นออกจะดึงสะดวกหน่อยนะครับ หน้าปัดเอาออกนะครับเพื่อนๆหน้าปัดเอาออก พยายามจำตำแหน่ง mark ไว้ดีๆนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับสำหรับใครที่ คล่องแล้ว พวกแก๊กพวกอะไรเนี่ยโตโยต้านะครับเขาจะออกแบบให้พอดีเลยนะครับ คือไม่สามารถใส่กับตัวอื่นได้นะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็อาจจะผิดพลาดได้นะครับ สำหรับ บางท่านนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืม กล่อง อี ซี ยู เนี่ยให้ขันน็อตแน่นๆนะครับเวลาประกอบนะครับ หมายถึงว่าเป็นกาวของระบบเลยนะครับ อ่า ครับบริเวณในห้องเครื่อง อ่าก็จะมีแค่น็อตเบอร์สิบด้านหน้าอย่างเดียวนะครับอ่าส่วนในด้านในนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับอ่า นี่ครับโครงสร้างอะไรต่างๆ แล้วก็เกะออกมานะครับ ทีนี้ด้านนอกนะครับ ก็จะเป็นคอยเย็นนะครับเนี่ยคอยเย็น อ่าก็จะมีหม้อคอยเย็น แล้วก็จะมีแผง อ่าที่ตัวตัวเจ้าปัญหานะครับ ก็คือคอย เย็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ เอ ซี เก้าร้อยกว่าบาทเป็นของฟอร์มูล่าเลยนะครับ โฆษณาให้เขาหน่อยเพราะว่า ค่อนข้างจะเกรดดีหน่อยนะครับ สำหรับ Vigo คอม Vigo Fortuner คอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์นะครับพวกรถตู้อย่างนี้นะครับ ก็ใช้ลักษณะเดียวกันนะครับ ใช้ตัวเดียวกัน ครับตัวนี้ เขาจะไม่มีวาล์วมาให้นะครับ เราใช้วาล์วตัวเดิมนะครับ ใช้วาล์วตัวเดิมเกะวาล์วตัวเดิมทำความสะอาดนะครับ ขันน็อตนะครับ ลักษณะการรั่วของคอยเย็นนะครับ ก็คือค่อยๆรั่วนะครับ เพราะว่า นี่นะครับ ก็จะมีคราบน้ำยานะครับเนี่ยตัวนี้แค่นิดเดียวนะครับสองสามวันรั่ว แล้วก็เติมอีกไปเรื่อยๆนะครับ เสียเวลานะครับ แนะนำให้เพื่อนๆนะครับ แนะนำให้ใช้ของดีไปเลยนะครับ อย่าไปใช้ของราคา ถูกๆนะครับ ไม่งั้นจะรื้อซ่อมบ่อยนะครับ ใช้ตัวที่ค่อนข้างที่มีคุณภาพดีซะหน่อยนะครับ อย่างฟอร์มูล่าเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ อ่าแล้วก็มีน้ำยานะครับเนี่ยน้ำยาตัวนี้อ่าเป็นน้ำยาเกรดพรีเมียมนะครับหนึ่งสามสี่ เอ นะครับ อาร์ หนึ่งสามสี่ เอ นี่เก้าร้อยเอ้ย พันห้าสิบบาทนะครับ ตัวหนึ่งพันห้าสิบบาทที่เมืองเลยนะครับ อ่าก็คือความจุอยู่ที่สามกิโลกรัมนะครับ เราซื้อติดบ้านไว้นะครับสำหรับเติมรถตู้รถอะไร รถยนต์ของเราตัวนี้น้ำยาคนนี้จะเย็นเร็วสักหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็จะมีชุด O-ring นะครับ O-ring อ่าสำหรับวีโก้โดยเฉพาะนะครับเนี่ยตัวนี้ร้อยนิดๆนะครับร้อยนิดๆอ่าซื้อติดไว้เลยนะครับ อ่าสำหรับ ติดไว้ซ่อมของเรานะครับ ใครที่มีเครื่องมืออ่าหรืออ่าน้องๆหนูๆที่เป็นช่าง หัดทำนะครับจบใหม่ๆวิชาเล่าร้อนนะครับมาดูคลิปนี้ได้นะครับ แค่นี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ประกอบ แบ็คเติมน้ำยาแค่นั้นนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปคร่าวๆ ให้ดูนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นส่วนของพัดลม ดูดอากาศนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ ส่วนใหญ่ก็ชอบเสียนะครับ ประมาณตัวนี้ก็แปด แปดเก้าร้อยนะครับแปดเก้าร้อยอยู่ที่เกรดด้วยนะครับ พัดลมสิบสองโวลต์นะครับ ประมาณนี้นะครับผมหลังจากนั้นช่างเอก็ก็จะประกอบนะครับประกอบ ก็เติมน้ำยานะครับ เข้าไปในระบบนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ ก็ประมาณนี้ครับการถอด ตู้แอร์คอมพิวเตอร์ขอคร่าวๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ